สวัสดีครับ ผมก๊อฟ PZENT นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางหาดใหญ่ภาคใต้ด้วยนะครับ ที่ประสบวิกฤตปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมา ซึ่ง ทาง PZENT Smart Home เนี่ย ก็มีลูกค้าหลายท่านแจ้งมาเกี่ยวกับว่าตอนเนี้ยน้ำเริ่มลดแล้ว แล้วอุปกรณ์สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยไหม ก็วันนี้จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นก็คือเมื่อน้ำลดแล้วพอเข้าถึงบ้านอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ จะแนะนำให้เอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาลองทำความสะอาดดูก่อน แล้วก็ค่อยติดตั้งกลับเข้าไปใหม่แล้วถึงจะเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะแกะยังไง จะทำความสะอาดยังไงที่เหมาะสมนะครับ โดยที่ อุปกรณ์เบื้องต้นที่ต้องเตรียมนะครับ จะมีไขควงชุดเล็กครับ เป็นไขควงหัวเล็กๆ บางอุปกรณ์เนี่ยจะต้องใช้ หัวน็อตตัวเล็กๆ เราต้องเอาพวกนี้ขันนะครับ แล้วก็จะมีไขควงปกตินะครับ อันนี้ไขควงไฟ แล้วก็แปรงสีฟันนะครับ แล้วก็ Contact Cleaner อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ทิชชู่ครับ แล้วก็ น้ำเปล่า แล้วก็ ผงซักฟอกนะครับ ใช้ได้เฉพาะเป็นผงเท่านั้นนะครับ ใช้น้ำยาซักผ้าไม่ได้นะครับ ในการทำความสะอาด แล้วก็ถ้ามีไดที่ ไดเป่าลมที่ไม่ใช่ไดร้อน เป็นไดความเย็นปกติเนี่ยสามารถนำมาช่วยใช้ได้ แต่หากไม่มีเนี่ยสามารถ นำเอาไปผึ่งแดดหรือว่าใส่พวกถังข้าวสารเพื่อให้ความชื้นเนี่ยออกไปให้หมดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ อุปกรณ์ตัวแรกกัน โอเคสำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ที่มีทุกบ้านเลยคือ Smart Station นะครับ ก็ก่อนอื่นอถอดสายแลนถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ แล้วก็ ขันตรงนี้นะครับ มันจะมีรูน็อตอยู่ เจาะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขัน พอคลายน็อตออกมานะครับ ให้นำ ไขควงไวไฟหรือไขควงปากแบนก็ได้นะครับ งัดออกมา ปึ๊บ งัดเบาๆนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ พอแกะออกมานะครับ ตรงนี้จะมีน็อตตัวหนึ่ง แล้วก็ขันน็อตออกมานะครับ พอขันน็อตออกมาแล้วเนี่ย อุปกรณ์ก็จะถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นพลาสติก เราเอาไปทำความสะอาดข้างนอกได้เลย ทำความสะอาดตามปกติ สำหรับตัวที่เป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เอาน้ำผสมกับผงซักฟอก ที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขัดนะครับ ขัดให้ ให้สิ่งสกปรกออกไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ ให้ผงซักฟอกออกหมดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาทิชชู่นะครับ ซับ ซับให้แห้งเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้หากใครมีไดร์ที่ไม่ใช่ไดร์ร้อนนะครับ ก็เอามาเป่าให้แห้งได้ อ่ะทีนี้ Contact Cleaner เราก็ฉีดฉีดอัดลงไปเลยครับ มันจะเป็นกึ่งของเหลวเนาะ แต่ว่าจะไม่อันตรายต่อพวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็หลังจากทำความสะอาดรอบแรกแล้วก็แนะนำให้เอาไปผึ่งแดด ผึ่งหรือเอาลมเย็นเป่านะครับ แล้วก็พอถ้าสมมติ เริ่มแห้งแล้วกลับมาเราอาจจะเอา Contact Cleaner ฉีดอัด clean ที่ใต้ขาตรงขาบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้มักจะชอบมีสิ่งสกปรกไปขวางนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้แห้งแล้วก็ นำไปประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ วิธีการประกอบก็ กลับเข้าไปนะครับ อันนี้ ก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ ใส่น็อตเข้าไปหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้ โอเคแล้วปิดฝาเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ก็ลองนำกลับไปเสียบสายแลนเสียบ power ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขอให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ
สมาร์ทโฮม ทำง่าย ๆ ทักไลน์ แอท PZENT